สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำมาเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของกรรมเรื่องหนึ่ง ได้มีตาเพชรกับยายพลอย มีลูกสองคน คนโตเป็นผู้หญิง ชื่อว่าแก้ว คนที่สองเป็นชาย ชื่อว่านาค ลูกสองคนนี้อายุห่างกันถึง10 ปี ตอนที่คลอดลูกคนแรกเป็นผู้หญิงตาเพชรกับยายพลอย ต่างก็มีความคิดว่าอยากจะมีลูกชายอีกสักคนหนึ่ง ทั้งสองคนก็รอแล้วรอเล่า จนเกือบจะเลิกหวังไปแล้ว อยู่ๆยายพลอยก็ตั้งท้องลูกคนที่สอง ตอนลูกคนโตอายุได้10 ขวบพอดี เมื่อคลอดลูกออกมาก็เป็นชาย สมอย่างใจที่ตั้งใจเอาไว้ ทั้งสองคนก็ดีใจมาก ยายพลอยได้มาด่วนจากไปเมื่อลูกชายอายุได้เพียงขวบกว่าๆ และก็ทิ้งภาระเลี้ยงดูให้ตาเพชร และแก้วลูกสาวคนโตในการเลี้ยงลูกชายคนเล็ก ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลำบากมากสำหรับตาเพชร เพราะตนเองต้องออกไปทำนา จึงให้แก้วเป็นคนเลี้ยงดูน้องชายที่ยังเล็กนัก ให้อยู่กันตามประสาเด็กๆ แก้วนั้นพอจะรู้อะไรเป็นอะไรบ้าง เพราะตัวเองเป็นเด็กช่างคิดเป็นเด็กที่มีความคิดเหมือนผู้ใหญ่ คอยดูแลเป็นธุระให้น้องทุกเรื่อง เพราะเคยเห็นแม่ทำให้น้องมาก่อน จึงดูแลน้องเหมือนแม่ยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่อาบน้ำ หาอาหารมาป้อนน้อง คอยดูแลไม่ให้น้องเป็นอันตราย นอกจากนั้น แก้วยังหัดหุงหาอาหาร ทำอาหารง่ายๆไว้ให้พ่อ เมื่อพ่อกลับมาจากท้องนาเพราะสงสารพ่อที่ต้องทำนาคนเดียว แล้วยังต้องกลับมาทำงานบ้านอีก แก้วจึงหัดทำงานบ้าน หุงข้าวปลาอาหาร อะไรที่ทำไม่ได้ ก็ถามคนข้างบ้านเอา เพื่อนบ้านก็มีความสงสารต่างเต็มใจสอนให้ และบางครั้งได้ทำอาหารเผื่อให้เด็กๆกิน แก้วเรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งถือว่าดีที่สุดสำหรับลูกผู้หญิงแล้ว ในสมัยนั้นไม่นิยมส่งลูกสาวให้เรียนสูงๆ ส่วนมากจะเป็นลูกชายที่จะมีโอกาสได้เรียนในชั้นสูง โดยไปอาศัยอยู่กับพระที่วัด อาศัยวัดเป็นที่หลับนอนในเวลาค่ำคืน เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีหอพักเหมือนเดี๋ยวนี้ แก้วเมื่อจบชั้นประถมปีที่ 4 ก็ได้ออกมาช่วยพ่อทำงานบ้าน เลี้ยงดูน้องชายได้เต็มที่ เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับตาเพชรได้เป็นอย่างมาก เพราะหน้าที่งานบ้านงานเรือน แก้วเป็นคนทำทั้งหมด ตาเพชรทำงานในนาอย่างเดียว เด็กชายนาคคนนี้เป็นเด็กที่มีนิสัยเกเรมาตั้งแต่เล็กๆชอบเอาแต่ใจตนเองเพราะอยากได้อะไรก็ต้องเอาให้ได้ เนื่องจากถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กๆตาเพชรและแก้วตามใจมากเนื่องจากสงสารว่านาคเป็นลูกที่กำพร้าแม่ตั้งแต่อายุยังน้อยนาคชอบแย่งของเล่นของพี่สาวซึ่งพี่สาวก็ตามใจยกให้น้องทุกครั้งนาคจึงมีนิสัยเสียในเรื่องนี้บางครั้งนาคเห็นของของผู้อื่นก็ร้องอยากจะเอาของเขาเข้าไปแย่งจากเขาพอไม่ได้ก็ทำร้ายเจ้าของด้วยการเตะต่อยถ้าเป็นเด็กที่โตกว่าสู้เขาไม่ได้จะหาไม้ไปตีเจ้าของแล้วแย่งเอาของมาจนได้จึงเป็นเรื่องที่หนักใจของตาเพชรผู้เป็นพ่อและแก้วผู้เป็นพี่สาวเพราะนาคหาเรื่องเดือดร้อนมาให้เกือบจะทุกวันแก้วโตเป็นสาวอายุพอที่จะมีเหย้ามีเรือนได้มีหนุ่มๆมาชอบพอหลายคนแต่แก้วไม่เคยสนใจผู้ชายคนใดเลยเพราะยังเป็นห่วงพ่อและน้องชายอยู่แก้วคิดว่าถ้าตนเองแต่งงานไปพ่อกับน้องก็คงจะลำบากมากไม่มีใครดูแลบ้านเรือนและหุงหาอาหารให้กินส่วนตาเพชรไม่ได้คิดจะเก็บลูกสาวไว้ใช้งานแต่อย่างใดเมื่อเป็นความสมัครใจของลูกสาวก็ไม่คิดที่จะผลักไสไล่ส่งนาคนับวันยิ่งจะเกเรขึ้นตามอายุที่มากขึ้นยิ่งในช่วงที่เป็นหนุ่มนั้นเกเรเป็นที่สุดพอเอ่ยชื่อนาคทุกคนจะต้องเบ้หน้าหนีไปทุกรายนาคไปติดพันลูกสาวบ้านใดพ่อแม่ของหญิงสาวทุกรายจะต้องคอยขัดขวางไปหมดไม่ต้องการที่จะได้ลูกเขยที่เกเรกลัวลูกสาวของตนนั้นจะต้องลำบาก นาคจึงไปติดพันสาวบางอื่นและได้ลักมาอยู่ด้วยที่บ้านของตนโดยไม่มีการแต่งงานนาคอยู่กับภรรยาจนมีลูกด้วยกัน2 คนแรกๆที่อยู่กันนั้นก็ไม่มีอะไรแต่พอนานเข้าภรรยาก็ชักจะทนไม่ไหวเพราะเวลาที่นาคโกรธมักจะลงไม้ลงมือกับภรรยาเป็นประจำหน้าตาเนื้อตัวมีแต่รอยเขียวช้ำรอยเก่าก็ยังไม่ทันหายรอยใหม่ก็มีตามมาอีกแล้วเมื่อทนความทารุณของนาคไม่ไหวภรรยาของนาคจึงหนีจากไปทิ้งลูกทั้งสองไว้ให้กับนาคสร้างความโกรธแค้นให้กับนาคมากถึงขนาดเอ่ยปากว่าถ้าพบภรรยาที่ไหนจะฆ่าเสียให้ตายที่มาหนีเขาไปและทิ้งลูกไว้ให้เขาเลี้ยงดูนอกจากนาคจะมีนิสัยที่เกเรแล้วยังเป็นนักดื่มตัวยงชนิดคอทองแดงเวลาที่ดื่มเหล้าเข้าไปจนเมานาคจะมีนิสัยดุร้ายใครพูดอะไรมักไม่เข้าหูนาคคิดว่าพวกนั้นว่าให้เขาจึงมีการเกิดการทะเลาะกันในวงสุราเป็นประจำเกือบจะทุกวัน นาคไม่เตะต่อยหรือใช้ไม้แบบเก่าอีก อาวุธประจำตัวของนาคเป็นมีดพกยาวคืบกว่าๆทั้งแหลมทั้งคม และพกติดไว้ที่เอวเกือบจะตลอดเวลา ยกเว้นเวลานอนจะเอาไว้ที่ข้างหมอน ครั้งหนึ่ง นาคมีเรื่องกับเพื่อนบ้านในวงสุรา เขาได้ใช้มีดแทงเพื่อนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส อาการเป็นตายเท่ากัน นาคเลยหลบหนีไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว เพราะกลัวความผิดที่ตนได้ก่อเอาไว้ ทางญาติของคนเจ็บไม่ได้ไปแจ้งตำรวจเอาเรื่องเอาราวแต่อย่างใด เพราะคนที่ถูกแทงก็เคยก่อคดีเอาไว้มากมาย ถ้าแจ้งความก็อาจจะได้รับโทษไปด้วย พอนานเข้านาคก็กลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม คนที่เป็นทุกข์เป็นร้อนทั้งกายและใจ คงจะไม่ใช่ใคร นอกจากแก้วผู้ที่เป็นพี่สาวของนาค ต้องคอยเลี้ยงดูหลานทั้งสอง ซึ่งก็ยังเล็กอยู่ แถมยังต้องคอยดูแลตาเพชร ผู้เป็นพ่อ ซึ่งตอนนี้ก็แก่มากและเจ็บป่วย ไม่สามารถลุกเดินไปไหนมาไหนได้ ยังจะต้องคอยไปห้ามเวลาที่นาคไปมีเรื่องกับคนอื่นอีก นาคมีเรื่องกับคนอื่นมากมาย คนที่ถูกนาคแทงด้วยมีดนั้นมีหลายคน เพราะเมื่อแทงครั้งแรกไม่มีความผิด เขาก็ได้ใจ เวลามีเรื่องครั้งใดก็เป็นต้องแทงเขาทุกครั้ง เหมือนมีอะไรเข้าสิงใจเขา ทำให้เป็นคนดุร้าย ใจคอโหดเหี้ยม ยามที่นาคโกรธ ใบหน้าจะดุดัน ดวงตาวาวเป็นสีเขียวทีเดียว มีครั้งหนึ่ง นาคมีเรื่องกับเพื่อนที่นอกบ้าน เขายังพกพาความโกรธนั้นเข้ามาในบ้าน เขาเอะอะเอากับลูกทั้งสอง ส่งเสียงดังมาก แก้วเข้ามาห้ามไม่ให้นาคเสียงดัง เดี๋ยวจะทำให้พ่อรำคาญ พ่อกำลังป่วยอยู่ นาคจึงเบาเสียงลง แต่ก็ขอให้ลูกออกไปซื้อเหล้ามาให้กินหน่อย แก้วไม่ให้หลานออกไป เพราะเห็นว่ามืดค่ำดึกดื่นแล้ว กลัวว่าหลานจะได้รับอันตราย นาคโกรธมากที่ถูกขัดใจ จึงใช้มีดฟันที่แขนของแก้วข้างหนึ่ง จนห้อยร่องแร่ง แก้วเองก็ตกใจไม่ใช่น้อย ไม่นึกว่าน้องที่ตนเองเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย จะทำกับตนได้ขนาดนี้ หลานทั้งสองเห็นพ่อฟันป้า ต่างก็ร้องไห้ส่งเสียงกันระงม นาคหนีออกไปจากบ้าน หลังจากฟันแขนพี่สาวแล้ว เพื่อนบ้านได้นำแก้วไปหาหมอ เพื่อทำการรักษา หมอต้องตัดแขนของแก้วออกหนึ่งข้าง เพราะไม่สามารถจะเย็บติดกันได้ แก้วต้องกลายเป็นคนพิการ เหลือแขนเพียงข้างเดียว เพื่อนบ้านได้ยุให้แก้วไปแจ้งตำรวจ เพื่อจับน้องชายไปลงโทษ จะได้เข็ดหลาบเสียบ้าง ทำร้ายใครไม่เคยมีความผิดเลยสักครั้ง จึงได้ใจทำอยู่เป็นประจำจนติดเป็นนิสัย แก้วไม่ได้ทำตามที่เพื่อนบ้านบอก เพราะความรักและสงสารที่มีต่อน้องชายคนเดียวของเธอ ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร ทำอะไรให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหน เธอก็ไม่เคยคลายความรักที่มีต่อน้องชายเลย เพราะเธอเป็นผู้เลี้ยงดูเขามากับมือตั้งแต่แม่ตายจากไป แก้วรู้สึกน้อยใจในวาสนาของตนเองที่ทำความดีทุกอย่าง แต่ผลที่ได้รับ กลับมีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจ คิดว่าเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมเสียที เธอคงทำกรรมทำเวรไว้กับน้องเมื่อชาติก่อน ชาตินี้จึงต้องมารับกรรมที่ได้ทำเอาไว้ ส่วนนากเมื่อหนีออกจากบ้านไปแล้ว เขาก็ไม่ได้ย้อนกลับมาดูพี่สาวเลย พี่สาวจะเป็นอย่างไร ลูกทั้งสองคนของเขาจะอยู่อย่างไร ใครจะเป็นคนดูแลพ่อ นาคไม่เคยสนใจ เขาหายไปจากบ้านนานหลายเดือน จนใครต่อใครก็พากันนึกว่าเขาคงจะไม่กลับมาบ้านอีกแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง ในตอนดึก นาคได้กลับมายังบ้านของเขา สภาพร่างกายบอบช้ำ ที่ตัวและแขนขา มีรอยถูกแทงด้วยมีดหลายแผล แก้วตกใจที่เห็นสภาพของน้องในเวลานั้น เธอได้ช่วยทำบาดแผลให้เท่าที่จะสามารถทำได้ เพราะเธอมีแขนเพียงข้างเดียว นาคได้เล่าให้แก้วฟังว่า หลังจากที่หนีออกไปจากบ้าน เขาได้ไปอาศัยอยู่ตามบ้านเพื่อนฝูงที่เคยรู้จักกัน บ้านโน้นบ้าง บ้านนี้บ้าง อดอดอยากอยากและลำบากมาก เพื่อนๆก็ไม่เต็มใจที่จะให้เขาอาศัยอยู่ด้วยนานๆ เพราะเป็นการสิ้นเปลือง วันหนึ่ง เขาได้มีเรื่องกับเพื่อนๆในวงสุรา จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น เขาถูกเพื่อนๆรุมแทง เตะ ต่อย จนได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาหนีหลบซ่อนตัวมาเรื่อยๆ จนถึงบ้านของตัวเอง บาดแผลที่ถูกแทงหลายแห่งที่ลำตัวและแขน ทำให้มีการอักเสบ เจ็บปวด เพราะไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ทำให้นาคได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก มีอาการเป็นไข้ เขาไม่กล้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เพราะเคยก่อคดีไว้หลายคดี กลัวจะถูกตำรวจจับ แก้วเองก็ช่วยอะไรน้องไม่ได้มาก ต้องคอยปิดบัง ไม่ให้เพื่อนบ้านรู้ กลัวศัตรูของน้องจะตามทำร้ายน้องชายจนตาย ผลสุดท้าย โรคก็ได้เข้าแทรกซ้อน ทำให้แผลเน่าลุกลามออกไป นาคได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ส่งเสียงร้องดังด้วยความเจ็บปวด จนเพื่อนบ้านได้ยินเสียงเขา แก้วจึงไม่สามารถที่จะปิดบังได้อีกต่อไป นาคเจ็บป่วยอยู่เป็นเวลาเกือบ2 เดือน เขาก็ได้ลาจากโลกนี้ไปอย่างทรมานที่สุด สมกับที่เขาได้ทำไว้กับคนอื่นๆ และพี่สาวของตัวเอง แผลตามตัวและแขน เน่าเฟะ ส่งกลิ่นเหม็นตั้งแต่ยังไม่ทันจะสิ้นลม เมื่อสิ้นลมแล้ว ซากศพของเขาจึงเป็นที่น่ารังเกียจมาก แก้วและเพื่อนบ้านได้นำศพของนาคไปเผาโดยด่วน เพื่อไม่ให้เป็นที่น่ารังเกียจอีกต่อไป หมดเวรหมดกรรมที่ทำกันชาตินี้ แต่นาคก็คงต้องไปชดใช้กรรมที่สร้างไว้ในชาตินี้ต่อไปอีกนาน เพราะเขาได้ทำกรรมไว้มาก โดยเฉพาะกรรมที่เขาได้ก่อไว้กับแก้ว พี่สาวคนเดียวที่เปรียบเสมือนกับแม่บังเกิดเกล้า ไม่มีใครเป็นคนเก่งค้ำฟ้าที่จะหนีความตายไปได้ บางคนตายอย่างสงบ บางคนก็ตายอย่างทุกข์ทรมาน ผู้ฟังทั้งหลายควรที่จะทำกรรมดีเอาไว้ เมื่อถึงเวลานั้นจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานเป็นที่น่าสมเพชของคนอื่นเหมือนกับนาค และยังจะต้องตามไปชดใช้เวรกรรมที่ตนได้ก่อเอาไว้ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ จนกว่าจะหมดกรรมที่ก่อเอาไว้ เรื่องราวของกรรมยังมีให้ท่านรับฟังอีกหลายเรื่อง กดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ